ฝนตกพรำๆในเย็นวันศุกร์ พีทยืนอยู่หน้าบ้านไม้ทรุดโทรมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่สุดซอยในหมู่บ้านเงียบสงัดของย่านชานเมือง ราคาบ้านเช่าแค่สามพันต่อเดือน ถูกกว่าคอนโดที่เขาเคยอยู่เสียอีก ที่บ้านมีพื้นที่ว่างสำหรับครอบครัวเล็กๆ ตอนเซ็นสัญญา เจ้าของบ้านชื่อลุงแสง เป็นผู้ชายมีอายุ พูดน้อย แต่ก่อนกลับลุงแสงพูดกับเขาเพียงประโยคเดียว อยู่ไหวก็อยู่ ไม่ไหวก็คืนกุญแจ ไม่ต้องพูดอะไรนะหนุ่ม พีทขำในใจ คิดคงแค่ว่าคงเป็นเรื่องบ้านเก่าเสียงดังทั่วไป วันแรก คืนนั้นพีทจัดของจนดึก เข้านอนก็เกือบจะเที่ยงคืน เสียงฝนยังคงตบกระทบหลังคาอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อพีทกำลังจะหลับ เขาได้ยินเสียงบางอย่างมาจากชั้นบน เสียงมันดัง กอบ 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 เหมือนเสียงไม้ลั่น เพราะมีคนเดินช้าๆ เหยียบผ่านบนหัวของเขา ทั้งที่เขาอยู่ในบ้านเพียงคนเดียว เขานิ่งฟังอยู่หลายนาที ก่อนที่จะลุกขึ้นไปดู ทั้งสองชั้นก็ว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งแมวสักตัว เขาบอกกับตัวเองว่าคงเหนื่อยเกินไป แล้วกลับมานอนต่อ วันถัดมาขณะที่พีทไปซื้อข้าวที่หน้าหมู่บ้าน เขาเจอกับป้านวลเพื่อนบ้านติดกัน กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน สวัสดีครับป้า ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆนะครับ อ๋อ บ้านหลังสุดท้ายเหรอ ครับป้า เมื่อคืนผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินอยู่ชั้นบนเลย ผมสงสัยว่ามีหนูหรือมีแมวหรือเปล่าป้า ป้าหยุดรดน้ำทันทีแล้วจ้องหน้าพีท ลูกเอ๋ย บ้านนั้นน่ะเหรอ ครับป้า มีอะไรหรือเปล่าครับป้า บ้านนั้นเมื่อก่อนมีครอบครัวอยู่ แต่ลูกสาวของเขาผูกคอตัวเองในห้องนอนชั้นสองนั่นแหละ ป้าพูดจริงเหรอครับ จริงสิ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครอยู่ได้นานเลย คนสุดท้ายก็อยู่ไม่ถึงสามวันก็หายหัวไปกลางดึกเลย ไม่เก็บของตัวเองด้วยซ้ำ พีทหัวเราะแห้งๆ แล้วรีบเปลี่ยนเรื่อง แต่ใจเริ่มไม่สงบ คืนนั้นเขาวางโทรศัพท์ไว้ เปิดบันทึกไว้ทั้งคืน ตอนตีสอง เสียงเดิมดังขึ้นอีก แต่ครั้งนี้มีเสียงกระซิบเบาๆตามมา หนาว หนาวเหลือเกิน สะดุ้งลุกขึ้นมา เปิดไฟทั้งบ้าน แล้วเปิดเสียงบันทึก ชัดเจน เสียงผู้หญิงกระซิบราวอยู่ใกล้มาก เขาตัดสินใจเปิดกล้องมือถือวางไว้ตรงบันได หันขึ้นไปยันชั้นสอง คลิปที่ได้ในเช้าถัดมาทำให้เขาตัดสินใจเด็ดขาด ในคลิปมีเงาผู้หญิงผมยาวในชุดนักเรียนเดินลงบันไดอย่างช้าๆ แต่พอถึงบันไดขั้นสุดท้าย เธอหยุดแล้วเงยหน้ามองกล้อง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่าเหมือนคนตาย จากนั้นกล้องก็ดับวูบ วันสุดท้าย พีทไม่พูดอะไรกับใครเลย รีบเก็บของพอประมาณหอบใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้าน ระหว่างเดินผ่านบ้านป้านวล เขาเห็นป้ายใหม่ติดหน้าบ้านเขา บ้านว่างให้เช่าเดือนละสามพัน แล้วในห้องหน้าต่างชั้นสอง เงาร่างหนึ่งยังคงยืนมองตามเขาอยู่